สถานีโทรทัศน์ TMTV ร่วมกับ บริษัทอัสสลามรายามีเดียจำกัด กองทุนออมทรัพย์อัสสลาม เสนอรายการ เราทำได้ อินชาอัลลอฮ์
Hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya.
กองทุนออมทรัพย์อัสสลาม บริการเงินฝากออมทรัพย์ และเงินฝากมุดอเราะบะห์ประจำ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี และ 3 ปี กับการร่วมลงทุนในหลายกิจการของเรา ร้านอาหาร บริการนำเที่ยว บริษัทรายาค้าส่ง อัสสลามฟาร์ม ศูนย์รวมช่าง และธุรกิจอื่นๆ อีกมาก แบ่งผลกำไรให้กับผู้ฝากทุก 3 เดือน อินชาอัลลอฮ์สอบถามรายละเอียดได้ที่อาจารย์อับดุลรอฮีมศรีวิรัตน์ประธานกองทุน โทร 086-285-4934 คุณมูฮัมหมัดยานาอาหลี ผู้จัดการกองทุน โทร 089-468-1223
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้และได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับอาจารย์ชูอีบเบนซาอินะครับที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ อิสลามกับการแก้ปัญหาความยากจนอาจารย์ชูอีบซึ่งเราได้นำเสนอท่านผู้ชมมาก่อนหน้านี้นะครับ4วิธี หรือว่า4เรื่อง ที่เราได้คัดสรรมาจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าใครต้องการที่จะให้ตัวเองพ้นจากความยากจนเนี่ย ฟังอัลลอฮ์ว่า ฟังรอซูลว่า นะครับอัลลอฮ์รอซูลกล่าวไว้อย่างไรให้ยึดปฏิบัติตามนั้นนะครับ ในวันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับถึงประการที่5อาจารย์ชูอิบนะครับว่า ประการที่5เนี่ย เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่จะให้ได้มาซึ่งริสกีหรือปัจจัยยังชีพ เขาแนะว่า อัดดุอาบิฮุซูลิริสกีนะครับซึ่งตรงนี้มีอยู่ในหะดีษเดี๋ยวอาจารย์ชูอิบจะอ่านหะดีษซึ่งเป็นบทดุอานะครับที่รอซูลได้อ่านได้สอนเอาไว้ นี่หัวข้อตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าอัดดุอาบิฮุซูลิริซกีก็คือ ให้ดุอา นะครับให้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะให้ได้มาซึ่งริสกีต้องขอต่ออัลเลาะห์องค์เดียว ขอจากสิ่งอื่นไม่ได้นะครับ จะไม่มีอะไรแอบแฝงเข้ามา ซึ่งเป็นปัจจัยที่คิดว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราได้ริสกีหรือได้ปัจจัยยังชีพเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีนะครับไม่ต้องพก พาสิ่งใดในการทำการค้าการขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราได้ริสกีเพิ่มพูนเนี่ยไม่ใช่นะครับให้เข้าใจสมัยนะครับวันนี้เราจะคุยกับท่านผู้ชม คุยกับท่านผู้ชมในเรื่องนี้ว่าต้องดุอาต่ออัลเลาะห์องค์เดียวนะครับให้ได้มาซึ่งปัจจัยยังชีพอันมากมายที่อัลเลาะห์พร้อมที่จะให้กับบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ชูอิบมีดุอานะครับอยากให้อาจารย์ชูอิบได้นำเสนอบทดุอาบทนี้ที่รอซูลเคยสอนเอาไว้ครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนครับท่านผู้ชมครับก็คือตอนนี้เรื่องอิสลามแก้ปัญหาความยากจนนะเรากำลัง มาสู่ ประการที่5นะครับ ประการที่5ก็คือเราต้องดูอาขอดูอาต่ออัลลอฮ์ คือเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไปบอกกับอัลลอฮ์ไปภาวนาไปวิงวอนต่ออัลลอฮ์ ว่าให้พระองค์นั้นเพิ่มพูนริสกีแก้ปัญหาความยากจน นะครับตลอดถึงความขัดสนต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยเราต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ให้มากที่สุดด้วยการขอดุอานะครับ มีดุอาอยู่ต้นหนึ่งนะครับซึ่ง ในปรากฏในหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ คือท่านนบีเนี่ยจะได้ขอสอนให้พวกเราได้ขอต่ออัลลอฮ์ นะครับซึ่งกล่าวว่าอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลกิลละติวัลฟักริ วัซซิลละติ วะอะอูซุบิกะอันอุซลิมะเอาอุซละมะ ซึ่งมีความหมายว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความยากจนความขาดแคลนความยากจน และความตกต่ำและฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการกระทำที่ไม่เป็นธรรมหรือถูกกระทำโดยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ สิ่งเหล่านี้ให้เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะถ้าหากว่าเราหมั่นขอดุอาจริงๆตั้งใจจริงๆด้วยจิตใจบริสุทธิ์ 100% เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ความยากจนเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา นะแล้วก็หลังจากขอดุอาแล้วเนี่ยก็ต้องขยันทำงาน ต้องหาวิธีการ นะครับอย่านั่งอยู่เฉยๆไม่ได้
ครับ
เพราะอัดดุอาอุมะอัลอามัน
ครับ
การขอดุอาพร้อมกับการปฏิบัติด้วย ทั้งสองอย่างควบคู่กันไป
ครับ
อาจารย์รอฮิมครับผมก็แปลกเหมือนกันนะมีเคยได้ฟังมา มีนักวิชาการบางท่านเนี่ย ได้บอกว่านบีสอนให้ขอดุอาให้ยากจน
ครับ
ไอ้บทนี้ขอให้ร่ำรวย
ครับ
ขอให้ ห่างไกลให้คุ้มครองให้พ้นจากความยากจน
ครับ
แต่มีบางหะดีษนะที่มีคนพี่น้องเราบางส่วน บางท่านเนี่ยหยิบยกมาอ้าง ว่านาบีขอให้ยากจน
อืม
โอ้แปลกเหมือนกันนะ
ครับ
ดังนั้นเรามาดูว่า
มันก็แสดงว่า เสมือนหนึ่งกับว่า หะดีษที่อาจารย์ชุยได้พูดถึงเนี่ยมันความหมายมันตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามเลย
กับหะดีษบทที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ นบีคนเดียวกัน
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งบอกว่าท่านนบีขอให้ร่ำรวย
ครับ
ขอให้รอดพ้นจากความยากจน
ครับ
อีกบทหนึ่งบอกว่าขอให้ยากจน
อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องว่าขอให้ยากจนยังไง
ครับ
แล้วก็ให้อาจารย์รอฮีมและก็ผมได้มาวิเคราะห์ว่าหะดีษนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ มีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะครับท่านนบีได้กล่าวไว้นะครับเขาอ้างอย่างนั้นเนี่ยนะ อัลลอฮุมะอะฮยีนีอัลลอฮุมะอะฮยีนีมิสกีนะวะตะวัฟฟะนีมิสกีนะวะฮชุรนีฟีซุมเราะติลมาซากีน
ครับ
ซึ่งมีความหมายว่า โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงโปรดให้ชีวิตความเป็นอยู่ของฉันในสภาพเป็นคนยากจน
มาถึงในดุนยา
ในดุนยา
ครับ
และโปรดให้ฉันตายในสภาพคนยากจน และโปรดให้ฉันได้อยู่รวมกับบรรดากลุ่ม ผู้ที่ยากจนด้วย
มาถึงในวันโลกหน้า
ในวันโลกหน้าครับโลกนี้ให้ยากจน
ครับ อืม
และก็ให้ตายในสภาพที่ยากจน
ครับ
ให้ยากจนแล้วให้ตายในสภาพที่ยากจน
ครับ
และก็ไปวันอาคิเราะห์ให้อยู่ กับกลุ่มผู้ที่ยากจนทั้งหลายด้วย
ยากจน นะครับ
นี่คือดุอาที่ท่านนบีขอ
อืม
อีกบทที่อ่านเมื่อก่อนนี้ก็ขอให้ร่ำรวย
ครับ
ให้ห่างไกลจากความยากจน
ครับ
ดังนั้น จะว่ายังไงกันดีตรงนี้นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะในหลักการอิสลามยามชีวิตเราดูนะครับว่า ในเรื่องของ ซะกาตเนี่ย เรื่องจ่ายซะกาตเนี่ยนะเราดูว่าถ้าหากว่า ยากจนเนี่ยผม อาจารย์ช่วยว่าซะกาตเนี่ยจะได้ปฏิบัติกันไหมในแต่ละปี นะถ้าคนส่วนมากยากจนนะหรือว่ามุสลิมส่วนมากยากจนเนี่ยนะจริงๆหลักการอิสลามเนี่ยส่งเสริมนะครับให้จ่ายซะกาต
นั่นไง
เพราะถือว่ามันเป็นเศรษฐกิจ ของอิสลามที่สามารถที่จะ เชิดชูและก็เกื้อหนุนนะครับคนที่ ไม่มีฐานะดีทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะช่วยค้ำจุนคนเหล่านี้นะครับให้อยู่รอดให้มีอันจะกินได้ในแต่ละปีทีนี้ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยขอในสภาพที่ว่าอยู่ยากจนเนี่ยซะกาตเนี่ย นะจะมี ซะกาตหรือจะเอาเงินทรัพย์สินอะไรที่ไหนนะครับมาแจกจ่ายกัน
ครับ
ในลักษณะนี้ถ้าว่าเรามองถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์รอฮิมครับหะดีษที่ผมอ่านเมื่อตะกี้เนี่ยเป็นหะดีษที่สอง ที่นบีขอให้มีชีวิตความเป็นอยู่
ครับ
ของท่านเนี่ยในสภาพที่ยากจน
ครับ
และก็ให้ตายในสภาพที่ยากจนและก็ไปวันอาคิเราะห์ให้ไปอยู่รวมกับคนที่ยากจนนั่นน่ะ คือหะดีษนี้นะอบีซาอิดเป็นผู้รายงานมา
ครับ
และก็หะดีษนี้ถือว่าเมาดัว หะดีษเมาดัวซึ่งเขาแปลว่าเมาดัวก็คือหะดีษปลอม
หะดีษปลอมหมายถึง
ไม่ซอเยะนะครับ
คือรอซูลไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดไว้
นะครับ ครับ
ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเอารายละเอียดเรื่องนี้ก็ไปดูในหนังสืออิรวาอุลกอลีน นะอิรวาอุลกอลีน นะครับ
ของเชคอัลบานี
ของเชคอัลบานีดออิฟญามิอุลศอกีร
ครับ
นะครับไปดูได้ใน หะดีษหมายเลข853นะครับเล่มที่1หน้า 355นะครับ
ครับ
นี่คือหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ดออิฟหะดีษปลอมนะไม่ใช่ดออิฟก็เมาดูไปเลย
ครับ ครับ
ดังนั้นไอ้บทที่อ่านก่อนจากนี้นะครับ ก็เป็นบทที่ซอฮีฮ์
ครับ
นะครับซอฮีฮ์ดังนั้นเรา อย่าเพิ่งไปหยิบยกหะดีษที่อ่อนแอหะดีษเมาดู
ครับ ครับ
หะดีษปลอมเหล่านี้มาอ้างอิงเลย
ครับ
เพราะจะทำให้ท่านผิดหวังนะครับ
ครับในกุรอานเองก็มียานชูอิบที่รอซูล ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวไว้และก็ให้ขอให้มีฐานะดีมีความร่ำรวยเนี่ยอย่างเช่นในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าร็อบบิจอัลฮาซาบะลาดันอามินะ วะรซุกอะฮละฮูมินัสซะมารอตมันอามานะมินฮุมบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร พระผู้เป็นของฉันได้ทรงโปรดทำให้เมืองนี้ปลอดภัยนะหมายถึงข้อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโปรดทำให้เมืองนี้เนี่ยปลอดภัยและได้ทรงโปรดประทานเครื่องยังชีพแก่พลเมืองด้วยผลไม้นานาชนิดในหมู่พวกเขาที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้าย
ใช่ อันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเหมือนกัน
ขอให้ร่ำรวยเหมือนกันให้เศรษฐกิจดี
ให้เศรษฐกิจดี
นะครับหรือในอีกอายะหนึ่งร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอาซาบันนาร คิดว่า บทนี้อายะห์นี้นะทุกคนจำนะครับขอให้รวยทั้งนั้นนะก็คือขอให้เรา
ครับ
ร็อบบานาโอพระผู้บานของเราได้ทรงโปรดประทานแก่เราซึ่งความดีในโลกนี้และความดีในโลกหน้าและได้ทรงโปรดช่วยเราให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกด้วยเถิดหมายถึงขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีในโลกนี้และโลกหน้า
ครับ
ความดีที่ว่าก็หมายถึงมัน
ความสุข
หมายรวมทั้งหมดความสุขที่เราจะได้รับ
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
สุขภาพสมบูรณ์
สุขภาพสมบูรณ์ครับ
อันนี้ก็ถือว่าความดีในโลกดุนยาเราอยู่ดีกินดีสุขภาพสมบูรณ์
ครับ ครับ ถามว่าถ้าหากว่าถามกันจริงๆว่าใครต้องการที่จะอยู่อย่างยากลำบากไหม ผมบอกไม่มีใคร
ครับ
อยากที่จะอยู่ในสภาพอย่างนั้นหรอกนะครับทุกคนอยากจะอยู่ดีมีสุขนะครับทุกคนอยากจะมีฐานะดีความร่ำรวยนะเพราะมันทำให้สภาพความเป็นอยู่ของเขาในดุนยานี้เนี่ยดีและก็ สามารถจะทำให้ชีวิตของเขาในวันโลกหน้าเนี่ยจะดีไปด้วยความสะดวกคล่องแคล่วไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกด้วยปัจจัยยังชีพที่เขามีในดุนยานี้นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะเสนอแนะท่านผู้ชมไว้ในวันนี้อาจารย์ชูอิบนะเวลาของเราก็คงจะต้องลาจากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอกาสต่อไปอาจารย์ชูอิบเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับครั้งนี้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับต้องลาจากท่านผู้ชมด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
ใช่
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อิ่มอร่อยกับอาหารมุสลิมสไตล์สากลที่ร้านอาหารอัสสลาม บริการเมนูเด็ดหลากหลายรสชาติให้ท่านเลือก ปรุงรสโดยกุ๊กฝีมือเยี่ยม นึกถึงอาหารรสเด็ดในบรรยากาศแบบมุสลิมต้องที่ร้านอาหารอัสสลาม ตั้งอยู่ถนนเพชรเกษม ก่อนถึงห้างโลตัสควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำรองที่นั่งโทร 074 225 951 รายาค้าส่ง ศูนย์รวมสินค้าอุปโภคบริโภคครบครัน ทั้งอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องสำอางทั่วไป พร้อมบริการส่งสินค้าถึงร้านของท่าน ในราคาประหยัด รายาค้าส่ง หนึ่งในธุรกิจภายใต้การบริหารงานของกองทุนออมทรัพย์อัสสลาม สนใจร่วมลงทุน โทร 074 554 453 080 037 5021 และ 089 468 1223
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงอัสสลามรายาทอล์กนะคะ ในรายการเราทำได้อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บริษัทอัสสลามรายามีเดียนะคะ ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบริษัทที่เป็นบริษัทหนึ่งในเครือของบริษัท RCG หรือ Raya Consultant Intergroup นั่นเองค่ะ ซึ่งบริษัทนี้เพิ่งเปิดดำเนินกิจการจะมีการบริการต่างๆ เกี่ยวกับสื่อโฆษณาต่างๆ วิทยุโทรทัศน์ แล้วก็สื่อไวนิลต่างๆค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบปะกับผู้อำนวยการของบริษัทอัสสลามรายามีเดียนะคะ คุณสมชัยแซ่ย้างหรือซิยัดเบนอับดุลลอฮ์นั่นเองค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เรานั้นนำเสนอในเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทหนึ่งนะครับที่ท่านกำลังรับชมกันอยู่นั่นก็คือบริษัทอัสสลามรายามีเดียจำกัดนะครับซึ่งบริษัทอัสสลามรายามีเดียจำกัดนั้นถือว่าอยู่ในส่วนของ บริษัท RCG นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเครือแม่ของเรานะครับเครือใหญ่ของเราซึ่งวันนี้นะครับบริษัทอัสสลามรายามีเดียจำกัดนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทน้องใหม่นะครับก็ว่าได้แล้วก็เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะครับหรือว่าสื่อโทรทัศน์วิทยุหลากหลายแขนงเลยนะครับฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับเราอยู่ในบริษัทที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ ท่านสามารถใช้บริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตสื่อโฆษณาทางโทรทัศน์การผลิตสื่อโฆษณาทางวิทยุนะครับหรือว่ารถแห่ต่างๆสปอตโฆษณาทั้งหมดนะครับเรานะฮะบริษัทอัสสลามรายามีเดียจำกัดรับผลิตทุกส่วนงานนะครับที่สำคัญครับน้องใหม่ล่าสุดนะครับกับบริษัทในส่วนของอัสสลามรายามีเดียนะครับที่เพิ่งจะมาถึงก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เกือบทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับไวนิลนะครับหรือสื่อสิ่งพิมพ์สติกเกอร์ต่างๆนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่สามารถที่จะ มาใช้บริการกับเราได้บริษัทอัสสลามรายามีเดียจำกัดนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกันอยู่เนี่ยจะไปดูนะครับว่าสื่อที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้างนะครับที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นั่นก็คือไวนิลนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าการผลิตไวนิลนั้นเป็นอย่างไรนะครับอินชาอัลลอฮ์ตามผมไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้อยู่ในส่วนของห้องที่ผลิต ไวนิลนะครับหรือสติกเกอร์นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ท่านผู้ชมสามารถใช้บริการได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับตามผมมาเลยฮะ ครับตอนนี้นะฮะสิ่งที่ทางบริษัทอัสสลามรายามีเดียเพิ่งผลิตนะครับเพิ่งผลิตในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้ไปนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานให้กับลูกค้านะครับซึ่งวันนี้เราได้ผลิตไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็ยังมีอีก หลากหลายส่วนทีเดียวนะครับที่เรากำลังรอผลิตอยู่นะครับสิ่งที่เราอยากจะ present นำเสนอให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่นั่นก็คือในเรื่องราวเกี่ยวกับ บริษัทของเราว่าบริษัทของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับที่ดำเนินการแล้วก็ดำเนินการแล้วนะครับแน่นอนนะฮะตัวอย่างที่ท่านเห็นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตไวนิลนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ท่านรับชมอยู่นั่นก็คือในส่วนของ การผลิต รายการนะครับที่ท่านชมอยู่ก็คือรายการเราทำได้อินชาอัลลอฮ์นะครับหรือในช่วงของอัสสลามรายาทอล์กในวันนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ท่านสามารถรับชมนะครับแล้วก็ใช้บริการจากทางเราได้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตไวนิลหรือว่า สื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆนะครับซึ่งท่านสามารถใช้บริการต่างๆเหล่านี้ได้นะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับฝากให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ต้องการจะใช้บริการจากทางเรานะฮะใช้บริการจากเราในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตสื่อมีเดียต่างๆทุกชนิดอินชาอัลลอฮ์ครับทุกชนิดวันนี้เราเพิ่งเติบโตใหม่นะครับวันข้างหน้าเราจะก้าวสู่การเป็นผู้นำองค์กรเกี่ยวกับการผลิตสื่อทุกแขนงอินชาอัลลอฮ์นะครับครับสำหรับ รายการเราทำได้อินชาอัลลอฮ์ในช่วงของอัสสลามรายาทอล์กสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ครับจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวนัสรอยูโซค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการ ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะทำเกี่ยวกับรับงานพวกโฆษณาพวกทำไวนิลเนี่ยค่ะก็ที่นี่ก็อยู่อบอุ่นดีค่ะเป็นพี่เป็นน้องดีที่นี่ก็เชิญชวนนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะพวกทำพวกสื่อโฆษณาต่างๆค่ะขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมชื่อมูดีนะครับก็ตำแหน่ง graphic design ครับ ซึ่งเป็นในส่วนของบริษัท อัสสลามรายามีเดียครับ ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ต้องการที่จะ ทำสื่อต่างๆนะครับก็ที่นี่พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ
ATS Travel and Service บริการนำเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ โดยทีมงานไกด์มืออาชีพ บริการทุกระดับประทับใจ ต้องที่ ATS Travel and Service หนึ่งในธุรกิจการบริการของกองทุนออมทรัพย์อัสสลาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 089 597 6609 และ 074 554 453 อัสสลามฟาร์ม ฟาร์มวัวขนาดใหญ่บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ ศูนย์รวมวัวสายพันธุ์ดี มีหลายขนาดหลายราคาให้เลือก จำหน่ายโคขุน ลูกวัวสายพันธุ์ผสม และแม่พันธุ์สายพันธุ์ดี พร้อมจำหน่ายวัวกุรบานในวันไอดินอัฎฮา สนใจสั่งซื้อหรือสั่งจองวัวล่วงหน้า โทร 084 857 8948 และ 080 037 5021 อัสสลามฟาร์ม ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่อัสสลามรายาวาไรตี้นะคะ พบกับดิฉันนางสาวปัทมาดาแต่ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปเชิญชมประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ในประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ เป็นวังเมืองเก่า จังหวัดปัตตานี วังจาบังติกาค่ะ ซึ่งสร้างในสมัยต้นกูโมฮัมหมัดนะคะ ในพุทธศักราช 2388 ถึงพุทธศักราช 2399 นั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยต้นกูโมฮัมหมัด ท่านเป็นเชื้อสายราชวงศ์กลันตันนะคะ ซึ่งณตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองปัตตานีเองค่ะ แล้วก็ ดิฉันจะนำท่านผู้ชมไปพบกับ คนสำคัญที่จะอธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวังเจ้าเมืองปัตตานีเองค่ะ
อ๋อนี่คือประตูเข้าวังใช่ไหม
ครับประตูเข้าวังนะประตูนี่แต่ประตูไม้นี่เขาสร้างใหม่นะของเก่าก็มันมีอยู่แต่ว่ามันแล้วก็ประตูนั้นนี่ของใหม่นะเขาสร้างใหม่แต่ว่าหลายปีแล้วแต่ของเก่ามันก็เก็บไว้อยู่
อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วก็วังนี้ก็คือรักษารูปเดิมอยู่ของคือวังเก่ามันตลอดแล้วนะ
ครับครับ
เนื้อที่ทั้งหมด8ไร่ในนี้ประมาณ8 ไร่ครับ
8 ไร่ฮะ ครับแล้วก็ภายในวังตรงนี้นี่มันมีอะไรบ้างฮะด้านใน
เขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยเราก็คือวังด้านหน้านะฮะแล้วก็มัสยิดที่ว่ามัสยิดเก่าที่ปัจจุบันอยู่ก็เมื่อก่อนก็สร้างบริเวณนี้แหละอยู่ฝั่งนี้นะแล้วก็ที่ตรงนี้ก็คือมุมนี้ก็ทำอะไรเขาเรียกดอกไม้เงินดอกไม้ทองที่เราส่งไปบรรณาการของสยาม
ครับ อ๋อบริเวณนี้ ครับ
แล้วก็เงินที่เราใช้อยู่ในปัตตานีเมื่อก่อนก็สร้างตรงนี้แหละ
อ๋อสร้าง
หลังจากรีเซ็ตก็คือสมัยนี้ย้ายจากรีเซ็ตมาอยู่ตรงนี้ก็เงินเราใช้อยู่เพราะเราใช้
ครับ
เขาปกครองแบบประเทศราช
ครับ
กฎหมายต่างๆเรายังใช้อยู่ใช้กฎหมายของมุสลิมกฎหมายมาลายูอิสลามและก็เงินก็เราใช้อยู่ก็สร้างไว้ตรงนี้เงินก็อยู่ตรงนี้ก็สร้างไว้ตรงนี้
ครับ อ๋อเงินคือยังไงคือเขาสร้างเงินยังไงครับหมายถึงว่า
เงินนั้นเขามีแม่พิมพ์เล็กๆก็วัเท
อ๋อเหมือนกับว่าเป็นโรงกษาปแบบนี้เหรอ
นี่
อ่าครับ
ก็เนี่ย
ครับอ๋อก็คือผลิตที่นี่เลย
ก็สร้าง ผลิตตรงนี้เลย
นะครับตอนนี้มันยังมีร่องรอยอยู่ไหม
ก็มีแบบอย่างนั้นนะ
อ๋อมีที่เห็นนะครับ
เงินนั้นก็มีเดี๋ยวผมแจกให้แบบเอกสารให้นะ
ได้ครับได้ครับนะฮะเดี๋ยวพาทีมงานเราไปชมหน่อย
ครับโอเคครับ นะครับ
ครับครับ
ใช่นะ
ครับแล้วก็บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่
ที่
โรงกษาปและที่ว่าก็ทำเหรียญ
โรงกษาได้ทำเหรียญนั้นที่เราใช้อยู่ในปัตตานีเมื่อก่อน
ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะใช้เงินของทางกรุงเทพส่งมาก็ใช้เงินของปัตตานีอยู่
ครับ
ก็คือจน
อ๋อเมื่อก่อนนี้เงินปัตตานีนี่ใช้ยังไงหมายถึงใช้ในเฉพาะในรัฐ
ในข้อนั้นแหละเขาเรียกว่าถ้าตัวอักษรถ้าภาษายาวีเขาว่ากะว่าบวกกบ
ในตรงนี้หรือเปล่า ครับ
กบตัวย่อเขา
ครับ
กบนั้นถ้าแปลอันเต็มก็คือกาวาซันนังกรีตานีหมายถึงว่าเงินที่ใช้ในอาณาจักรปัตตานีจนถึงปัจจุบันนี้เด็กๆของเด็ก
อ๋อในอาณาจักรปัตตานี
เด็กเนี่ยเด็กๆเล็กๆอยู่ยังติดป่าอยู่ขอเงิน dua kok tiga kok หมายถึงว่า
อ๋อดูโกติโกโก้
สอง
ก็คือโก้เนี่ยนะ
ถ้าพูดถึงว่าเงินไทยก็คือ2 บาท3 บาทนั่นแหละแต่ยังติดนิสัยตรงนี้อยู่คนเดิมเขาพูดว่าโกะอยู่
ครับ อ๋อครับผม
ก็ใช้เงินของปัตตานีอยู่แต่เงินนั้นเงินไทยแต่นิสัยเดิมเขายังพูดโกะอยู่
ครับ ครับ
Kawasan Negeri Petani เงินที่ใช้ในอาณาจักรปัตตานี
ครับ
ก็คือเนี่ยสร้างตรงนี้
ครับก็คือสร้างตรงนี้นะฮะในบริเวณตรงนี้แต่ยังไม่มีร่องรอยอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีนะครับไม่มีแต่ว่ามันดินเห็นดินมันไอ้นั้นเป็นดำแดงอย่างนี้เนี่ยมันเป็นดินไว้ก่อน
ครับ ครับผม ครับนอกจากนั้นเป็นโรงกษาปณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีบ่อน้ำที่เจ้าเมือง
บ่อน้ำที่ครับที่ใจอยู่ใช้อยู่ในนี้ก็หมดสมุดรู้สึกว่า9 บ่อนะฮะก็บ่อตรงนี้ก็คือของเจ้าเมืองต่างหากของบริวารต่างหากของคนว่าคนใช้คนทำครัวก็ต่างหากอีก
เก้าบ่อใช่ไหม อ๋อครับครับ อ๋อครับ
แล้วก็มีบ่อน้ำที่อยู่ข้างหน้านี่ก็เรียกบ่อสาบานมันมีบ่อหนึ่ง
อ๋อบ่อสาบานเขาทำยังไงบ่อสาบาน
เวลา บ่อสาบานไม่ถึงว่าเวลาเขามีความผิดแล้วก็เจ้าเมืองจะตัดสินคดีนั้นเจ้าเมืองบอกว่าเอาทั้งสองคนนี้ไปเอาน้ำละหมาดก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้พูดความผิดจริงเอาน้ำละหมาดตรงนั้น
ครับ ครับ
บางคนเวลาเอาเสร็จแล้วเขาไปพูด ยอมรับผิดเลยว่าผมได้คนขโมยทั้งว่าขโมยของของเขา
ครับครับ
ก็ว่าไปตามกฎหมายของอิสลามเมื่อก่อนลงโทษแล้วก็ปรับกี่เท่าอะไรก็ว่าไป
ครับ ครับ
นี่ก็ยังมีอยู่เดี๋ยวไปเจอครับบ่อนั้น
เรายังมีอยู่เดี๋ยวจะไปดูแต่จะไปดูบ่อน้ำทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ดูบ่อน้ำครับอยู่นี่อยู่ตรงนี้บ่อหนึ่งเดี๋ยวก็อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ถมดินแล้วก็2-3
อ่าครับครับ
บ่อแล้ว
ครับครับ
อยู่บนบ้านอีกมันมีอยู่
ครับครับไปดูว่าสภาพบ่อโบราณเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับครับครับ ครับ
ครับผมบ่อน้ำนี่เขายังใช้งานอยู่ไหมครับตอนนี้
เจ้าเมืองก่อน ตอนนี้เขาปิดไว้อย่างเงี้ยเขาปิดอยู่เขาปิดฝาแล้วกลัวว่าอะไรมันจะตกลงไปน้อยตกมา
เห็นปิด ฝาไว้ปิดอะไรไว้ นะครับเผื่อ นก ทั้งใบไม้บ้างทั้งนกอะไรบ้าง
ครับครับก็ใช้ประปาแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่านี่ยังรักษารูปเดิมอยู่
ครับ เรายังรักษาเอาไว้นะครับบรรดาก้อนอิฐหินอะไรต่างๆก็คือยังเป็นของเดิมหมดเลยใช่ไหม
ครับครับ ของเดิมหมดเลยนี่ของสร้างในวังสร้างกับวังกับมัสยิดนี่ก็เอาอิฐนี่แหละ
ครับ เอาครับตรงนี้ใช่ไหมครับที่ว่าบ่อน้ำสาบาน
ครับครับใช่บ่อนี่แหละที่ว่าเจ้าเมืองใช้ให้คนที่มีความผิดหรือว่าคนที่ตัดสินคดีนั้น ก็มาอาบน้ำตรงนี้ก่อนแล้วก็สาบานว่าจะพูดความเป็นจริง
ครับ
บางคนก็ไปอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วก็ไปพอถึงข้างบนเสร็จแล้ว ก็ยอมรับตัวเองแล้วว่าผมเลยเป็นคนขโมยของเขาหรือว่าทำร้ายเขา
ครับ
ก็เจ้าเมืองก็ว่าไปตามโทษกฎหมายของมุสลิม
อืมครับผม
แล้วก็ปรับกี่เท่าอะไรก็ว่าไปตามนั้นนะ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวังจาบังติกอในจังหวัดปัตตานีนะคะ ในจังหวัดปัตตานียังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายที่ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปดูแต่น่าเสียดาย วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กองทุนออมทรัพย์อัสสลาม บริการเงินฝากออมทรัพย์ และเงินฝากมุดอรบะห์ประจำ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี และ 3 ปี กับการร่วมลงทุนในหลายกิจการของเรา ร้านอาหาร บริการนำเที่ยว บริษัทรายาค้าส่ง อัสสลามฟาร์ม ศูนย์รวมช่าง และธุรกิจอื่น ๆ อีกมาก แบ่งผลกำไรให้กับผู้ฝากทุก 3 เดือน อินชาอัลลอฮ์สอบถามรายละเอียดได้ที่อาจารย์อับดุลรอฮีมศรีวิรัตน์ประธานกองทุน โทร 086 285 4934 คุณมูฮัมหมัดยานาอาหลี ผู้จัดการกองทุน โทร 089 468 1223
Together, together, together we pray to Allah Ta'ala five times a day. It's a duty upon us, so never delay from the blessings of Allah. Don't turn away. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala five times a day.